บอกเลยว่ามันเป็นความท้าทายของประเทศเรามากๆ เพราะว่า Big Tech Company มันเป็นต่างชาติทั้งหมด เพราะฉะนั้นมันก็เป็นความท้าทายที่ประเทศเราจะต้องเจอว่าวันหนึ่งเนี่ยผู้ที่เขาเป็น Big Tech Company ที่เขาคนไทยใช้เวลาบนอินเทอร์เน็ตวันหนึ่ง 7-9 ชั่วโมง เมื่อเขาลงมาใน Financial Industry เนี่ยมันเป็น threat โดยรวมกับอุตสาหกรรมแน่นอน ในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดการเปลี่ยนแปลงก็คือ พอคนเนี่ยอยู่แต่กับบ้าน คนก็ยิ่งอยู่ในโลกดิจิทัลนานขึ้น การใช้ consume content ที่เกี่ยวข้องกับการเงินการลงทุนเนี่ยกลายเป็นกระแสหลักในทันทีนะครับ จนมาวันนี้พอเราผ่านโควิด wave ที่1เนาะวันนี้เราจะอยู่ในเขาเรียกว่า wave 2หรือระลอกใหม่ก็แล้วแต่จะเรียกว่าอะไรนะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือทุกๆเช้าตื่นมาตอนเช้านะครับ สถาบันการเงินหลักๆ หลักทรัพย์ ธนาคารต่างทำคอนเทนต์ในออนไลน์ของตัวเอง มันกลายเป็นภาพที่ว่าผู้เล่นในตลาดเนี่ยจำเป็นต้องมีสิ่งที่เรียกว่า branded content คือเป็นคอนเทนต์ของตัวเอง แล้วก็คนที่ทำคอนเทนต์ให้เกิด value กับคนได้มากที่สุดเนี่ย ก็กลายเป็นผู้ที่ได้เปรียบในตลาด และต่อให้โควิดหมดไปนะครับ ก็จะเกิดภาพนี้ต่อเนื่องไปในระยะยาว เรียกได้ว่าเป็น wake up call เลยครับ ว่าตอนนี้มันไม่ใช่แค่ e-commerce แล้ว มันไม่ใช่แค่การทำงานการประชุมกันแล้ว journey ต่างๆเนี่ยมันย้ายเข้ามาอยู่ในโลกออนไลน์โลกอินเทอร์เน็ตมากขึ้นจริงๆครับ คือผมว่าสาเหตุที่มันเริ่มเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างในวงการการลงทุนเนี่ยมันเริ่มต้นมาจากวงการของฝั่งการจับจ่ายใช้สอยก่อน ผมเนี่ยเวลาไปเดินห้างเนี่ยจะชอบไปดูสาขาแบงก์อาจจะเป็นแบบว่างานอดิเรกแปลกๆนะผมถ่ายมาหลายปีแล้วนะครับคนเนี่ยน้อยลงทุกทีนะบางทีผมไปถ่ายวันเสาร์สิ้นเดือนอย่างเงี้ยซึ่งปกติเนี่ยถ้าเป็นแบงก์นี่มันจะล้นมากจะแน่นมากปรากฏว่าน้อยลงแล้วตัวเลขที่ผมได้มาจากเพื่อนๆที่ทำงานอยู่แบงก์เขาบอกว่าเกิน 95% ของ transaction น่ะทำผ่านโทรศัพท์หมดแล้ว แล้วก็อย่างผมสำรวจตัวเองเนี่ยผมกดเงินน้อยลงทุกทีไม่ได้ไปตู้ ATM นานมากขนาดนั้นนะครับจนเนี่ยอย่างตอนนี้ในตัวแบบว่าเหลือเงินอยู่ประมาณ60 บาทพอทุกอย่างมันออนไลน์กันหมดนะพอเกิดโควิดขึ้นก็ซื้อของออนไลน์ หนักขึ้นทุกทีพอซื้อของออนไลน์ปุ๊บมันก็เกิดพฤติกรรมว่าการผูกบัญชีเช่นผูก Lazada Shopee นะครับผูกกับตัดอัตโนมัติกับ internet banking mobile banking พอคนทำอย่างนั้นจนชัดเจนนะพอกลับมาในแวดวงการลงทุนและให้ทำผูกบัญชีอัตโนมัติออนไลน์ถ้าย้อนไป5ปีนะคนส่วนใหญ่จะไม่กล้ากลัวเรื่อง Cyber Security กลัวเงินหายกลัวสารพัดอย่าง ไอ้ Lazada Shopee นี่แหละเราผูกจนเริ่มชินพอความคุ้นชินอย่างนั้นการผูกบัญชีกับฝั่งที่เป็นเงินลงทุนมันก็ง่ายขึ้น มันก็เลยเกิด mass adoption ครับ กลายเป็นว่าปีที่แล้วปีนี้ถ้ามองมาในวงการของการลงทุนหรือ wealth management นะซึ่งเป็นอาจจะเป็น area ที่ผมค่อนข้างถนัดนะครับ ก็จะเห็น adoption สูงมาก ๆ เลยนะครับที่เข้ามาเปิดบัญชีลงทุนกัน อีกส่วนหนึ่งคืออยู่บ้านเยอะด้วย พออยู่บ้านเยอะก็ดูสื่อเยอะ เปิดสื่อมาก็คราวนี้เจอหมดเลยนะครับ เมื่อ 5 ปีที่แล้วอาจจะเจอ FINNOMENA เป็นหลักทางด้านการเงินการลงทุนเนาะแต่วันนี้มีทุกค่ายเลย ทั้งหมดอยู่บน Facebook YouTube ตอนเช้า พอเสร็จปุ๊บก็โหลดแอป โหลดแอปปุ๊บก็ ยืนยันตัวตน eKYC พอเสร็จปุ๊บผูกบัญชีกับอินเทอร์เน็ต mobile banking อัตโนมัติเริ่มต้นลงทุน เพราะฉะนั้นมันเกิด adoption ค่อนข้างชัดเจนมากในฝั่งของ demand ในต่างประเทศเนี่ยไอ้ disruption ที่เกิดขึ้นในโลกของการเงินเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ประมาณสัก 5 ปีแล้ว แล้วก็จะเห็นว่ามันหนักมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ สิ่งที่ผมเชื่อนะครับ แล้วก็ได้พูดมาประมาณ 1-2 ปีแล้ว มันก็ยังภาพนั้นยังอยู่ก็คือเมื่อ 5 ปีที่แล้วเราได้ยินคำว่า Fintech ใช่ไหมครับ Fintech ก็คือบอกว่าการเอาเทคโนโลยีมาใช้ในโลกของการเงิน มันก็เกิดภาพของการเกิดบริษัท Fintech ขึ้นเยอะแยะในโลกยกตัวอย่างเช่น PayPal Square Stripe พวกนี้จะเป็นสาย Payment ถ้าเป็นสาย Cryptocurrency ในต่างประเทศอย่าง Coinbase ในด้าน Peer to Peer Lending ก็มี Lending Club นะครับ มี SoFi เป็นต้น ทีเนี้ยสิ่งที่ผมมั่นใจว่าจะเกิดเป็น wave ต่อจาก wave ของ Fintech เนี่ย ผมเรียกมันว่า wave Tech Fin คำว่า Tech Fin คืออะไรนะครับ Tech Fin เนี่ยคือบริษัท Tech Company ที่มาทำธุรกิจด้านการเงิน อันเนี้ยยิ่งกว่า Fintech อีกนะครับ ยกตัวอย่างเช่นที่ใหญ่มาก ๆ ในโลกก็อย่างกรณีของ Ant Financial เนาะภาพก็คือพอเขาเป็น Tech Giant เป็น e-commerce แล้วเขาก็โดดลงมาในโลกของการเงิน เขาทำอะไรอย่างเคสของ Ant เนี่ยก็คือทำตั้งแต่การปล่อยกู้บริหารเงินลงทุน แล้วก็ทำเรื่อง Insurance แล้วก็ตัวแกนหลักของเขาคือ Payment เห็นไหมครับว่าเขาคือ Tech Company ที่แกร่งมาก ๆ แต่เขาทำ4อย่างที่เรียกได้ว่าแทบจะเป็นทุกฟังก์ชันของระบบการเงิน อย่างในประเทศไทยเนี่ยก็จะมีเคสที่ชัดๆ ก็เคสของ Line ตอนนี้ Line ก็มี Line BK ที่ทำ Line Bank อีกอันหนึ่งที่ผมว่าตอนนี้ใครๆก็มีคือ Line Pay ใช่ไหมครับ เติม BTS ก็ได้ ซื้อสติกเกอร์ก็ได้ จ่ายค่าอะไรก็ได้ ค่ายทาง CP บ้างนะครับ CP เนี่ยเขามี 7-Eleven อันนี้เริ่มไม่ใช่ Tech Fin ซะทีเดียวแล้ว เป็น Real Sector กระโดดมาเล่น Finance ก็คือเขาก็มี Ascend ทำ True Money Wallet เชื่อมกับ 7-Eleven เติมเงินรถใต้ดินก็ได้ ก็มันก็เลยเกิดเป็นภาพของพูดโดยรวมก็คือ Tech Fin Company ที่เข้ามามีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ บอกเลยว่ามันเป็น ความท้าทายของประเทศเรามากๆ เพราะว่า Big Tech Company มันเป็นต่างชาติทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอุตสาหกรรมทางการเงินเนี่ยมันสูงถึงประมาณ 20-30%ของ GDP ประเทศนะครับ ก็เพราะฉะนั้นมันก็เป็นความท้าทายที่ประเทศเราจะต้องเจอว่าวันหนึ่งเนี่ยผู้ที่เขาเป็น Big Tech Company ที่เขาคนไทยใช้เวลาบนอินเทอร์เน็ตวันหนึ่ง 7-9 ชั่วโมง ส่วนใหญ่ก็อยู่บน Line Facebook YouTube พวกเนี้ยเมื่อเขาลงมาใน Financial Industry เนี่ยมันเป็น threat โดยรวมกับอุตสาหกรรมแน่นอน ในเมืองไทยเนี่ยโดยรวมผมถือว่ายังค่อนข้างไปได้ดีนะ ในโลกของการที่ต่างชาติเข้ามา แล้วเราก็ต้องพยายามทำให้แข็งแรงด้วย แต่ภาพของเมืองไทยเนี่ยจะค่อนข้างต่างกับต่างประเทศก็คือกลุ่ม incumbent incumbent ก็คืออย่างธนาคารเนี่ยปรับตัวได้ค่อนข้างเร็ว แล้วก็ค่อนข้างแข็งแรงนะครับ ผมยกตัวอย่างอย่างกสิกรก็มี K+ เนาะมีการทำ initiative ใหม่ๆ มีการออกแอปพลิเคชันอะไรใหม่ๆมานะครับ SCB นะเขาก็มีการทำแบบ initiative ตอนนี้ก็ทำเกี่ยวกับเรื่อง cryptocurrency blockchain มี 10x กรุงศรีออกเป็น digital bank อย่าง KEP ใช่ไหมครับ ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยในประเทศไทยเองเนี่ยผมเห็นว่าทาง incumbent น่ะสถาบันการเงินในประเทศเนี่ยค่อนข้างแข็งแรงระดับหนึ่ง ในส่วนของ Fintech ที่เป็น Startup Company เนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับต่างประเทศนะ ผมคิดว่ายังไม่ได้แบบแข็งแรงขนาดนั้น ก็จะมีอยู่ประมาณแถวๆ10 บริษัทที่มีความแข็งแรงระดับหนึ่ง เริ่มที่จะระดมทุนได้ในรอบที่สูงขึ้นเรื่อยๆ หรือว่าเลี้ยงตัวเองได้ หรือว่าเริ่มมีpath ที่จะไป IPO หรือจะเติบโตแบบอย่างจริงจัง ซึ่งถ้าในแง่ของโลกสตาร์ทอัพเองเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เรียกว่าสำเร็จมากนัก แต่ถ้าในแง่ของอุตสาหกรรมโดยรวมผมถือว่า พอใช้ได้ เรียกได้ว่าจากนี้ไปมันน่าจะเป็นการจับมือกันระหว่าง Incumbent กับ Startup มากกว่า เห็นภาพตรงนี้ เยอะขึ้นเรื่อยๆจริงๆ อันหนึ่งที่ผมเคยพูดเอาไว้เมื่อ 4-5 ปีที่แล้ว ผมมองว่าอีก 10 ปีข้างหน้า ตอนนี้น่าจะเหลือแค่ 4-5 ปีหรือแค่ 5 ปีข้างหน้าแล้ว ผมเชื่อว่าเราจะกลายเป็น cashless เต็มตัวก็คือ โรงพิมพ์ธนบัตรกับโรงกษาปณ์เนี่ยจะเป็นพิพิธภัณฑ์ แล้วเราจะไม่ต้องมีแบงก์มีเหรียญในกระเป๋าอีกต่อไป มันใกล้ใกล้จะเกิดขึ้นทุกทีแล้วนะครับ อย่างที่เขาว่านะครับว่าเมื่อปัจจัยพร้อมเนี่ยสิ่งที่ต้องเกิดมันจะเกิดขึ้นทันที ตอนนี้ปัจจัยมันมาทุกด้านเลยนะครับ ตั้งแต่ทางฝั่งของ Infrastructure ก็สามารถเปิดบัญชีออนไลน์ได้ ความคุ้นชินที่มันเกิดขึ้นจากการใช้ e-commerce ทางฝั่ง demand เนี่ยคนเนี่ยก็ มันจะมีทั้งภาคเศรษฐกิจจริงที่เขาชะลอเงินลงทุนด้วยนะ แล้วเขาเอาอ้าวงั้นเอาเงินไปลงกองทุนลงอะไรพักไว้ก่อนดีกว่า รวมไปถึงคนที่รู้สึกว่าเป็นกระแสว่าจะต้องมีความรู้ในเรื่องต่างๆ เหล่านี้เพื่อที่จะเป็นอาชีพเสริมเป็น second source of income เนี่ยพอปัจจัยทั้งหมดมันเกิดขึ้นมาพร้อมๆกันเนี่ยมันเลยเกิด disruption ขึ้นเร็วมากๆ เรียกได้ว่าท่ามกลางโควิด crisis เนี่ยถ้ามองมาในเรื่องของ Fintech โดยเฉพาะด้านการลงทุนเนี่ยมันเกิด disruption ขึ้นอยู่กับตรงหน้าเราตอนนี้เลยนะครับ ปัจจัยมันพร้อมจริงๆครับ